ประวัติ ครูบากฤษณะ อินทวัณโณ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 ที่บ้านตะโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคนที่ 9 ของครอบครัว เดิมชื่อสุรเดชตับกลาง คุณพ่อชื่อคุณตาเพชรตับกลาง และคุณแม่ชื่อคุณยายแก้วตับกลาง บิดาของท่านเป็นแพทย์แผนโบราณ เป็นหมอยากลางบ้าน สืบต่อกันมาแต่บรรพบุรุษ ดังนั้นท่านจึงได้เรียนรู้วิชาหมอยา การแพทย์แผนโบราณ พืชสมุนไพร คาถาอาคมมาแต่เยาว์วัย เมื่อสมัยยังวัยเด็ก ครูบากฤษณะได้ติดตามท่านปู่ฤาษีที่ท่านครูบาเรียกติดปากอยู่เสมอว่าปู่ฤาษีและได้ติดตามไปอยู่ที่ภูเขาควาย ฝั่งประเทศลาว หรือประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปัจจุบัน และได้บวชเป็นสามเณรอยู่กับปู่ฤาษีในเวลาต่อมา และที่ภูเขาควายนี่เองที่ทำให้ท่านได้ศึกษาไสยเวท คาถาอาคม กับหลวงปู่ฤาษีจนเรียกได้ว่า เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ฤาษีเลยทีเดียว หลังจากอยู่รับใช้ปู่ฤาษีและศึกษาวิชาคาถาอาคมจนได้ความรู้มากมาย ครูบากฤษณะจึงได้เดินทางกลับประเทศไทย และใช้ชีวิตในเพศฆราวาสได้ระยะเวลาหนึ่ง แต่ด้วยเหตุที่ท่านเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงดำริที่จะละจากเพศฆราวาสเข้าอุปสมบทในพระพุทธศาสนา โดยครูบา อุปสมบทเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2522 ณ พัทธสีมา วัดโคกอู่ทอง ตำบลโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีพระครูธรรมรงค์โพธิเขต เจ้าอาวาสวัดโคกอู่ทอง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ฟั่น เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์กลม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และได้รับฉายาว่า อินทวันโน และภายหลังที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ด้วยอุปนิสัยที่รักการศึกษา ครูบาได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งจากพระไตรปิฎกและจากครูบาอาจารย์ จนจิตใจมั่นคงด้วยศรัทธาอย่างแรงกล้า ท่านจึงได้จาริกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ตั้งแต่พรรษาแรก พร้อมพระสาธรรมิก เพื่อเจริญจิตบำเพ็ญภาวนา โดยถือธุดงค์วัดอย่างเคร่งครัด ยอมมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธศาสนาตลอดมา โดยครูบาได้จาริกไปตามลำพังในป่าเขาดงดิบตลอดแนวภาคอีสาน และได้ข้ามกลับไปยังภูเขาควาย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อศึกษาเพิ่มเติมในวิชาอาคมต่างๆ ต่อจากนั้นจึงได้ผ่านไปยังประเทศกัมพูชา และกลับเข้าประเทศไทยทางด้านจังหวัดจันทบุรี โดย10 กว่าพรรษาของการปฏิบัติธรรมไปตามถ้ำและป่าเขา คู่ไปกับการฝึกฝนวิชาเวทมนต์คาถาที่ได้เล่าเรียนมาจากปู่ฤาษี ทำให้ท่านมีบารมีแก่กล้า ทั้งทางธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเวทมนต์คาถาตามคำสอนของปู่ฤาษี ในปีพุทธศักราช 2532 ครูบากฤษณะได้ธุดงค์มาจำพรรษาที่บริเวณเทือกเขาจอมทอง เหนือเขื่อนมูลบน ใกล้หมู่บ้านคลองยาก อำเภอคอนบุรี ชาวบ้านเมื่อทราบข่าวว่ามีพระธุดงค์มาปักกรดในป่าเขาใกล้หมู่บ้าน เกิดความศรัทธาพากันขึ้นไปทำบุญ และรับการสั่งสอนจากท่านเป็นประจำ จนในที่สุดชาวบ้านคลองยาง จึงพร้อมใจกันนิมนต์ครูบากฤษณะ เป็นประธานในการก่อสร้างสำนักสงฆ์ป่ามหาวันขึ้น เพื่อเป็นดินแดนแห่งร่มเงาของพระพุทธศาสนา เพื่อชาวบ้านเหนือเขื่อนมูลบน จะได้มีสถานที่ประกอบศาสนกิจทางพุทธศาสนาสืบต่อไป โดยสำนักสงฆ์ป่ามหาวันได้รับการประกาศยกขึ้นเป็น วัดป่ามหาวันอย่างสมบูรณ์ ตามกฎระเบียบของคณะสงฆ์ไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ปัจจุบัน วัดมีพื้นที่ประมาณ 46 ไร่ และครูบาได้ยกให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของกรมเสมียนตรากระทรวงกลาโหม และในเวลาต่อมา ช่วงปี 2541 ครูบากฤษณะได้เปิดสำนักใหม่ขึ้น ในบ้านเกิดของท่าน คือที่ใกล้หมู่บ้านตะโนด ตำบลตะโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา และได้ตั้งชื่อสำนักแห่งใหม่นี้ว่า รัตแก้วมณี อาสมสถาน สวนพฤกษศาสตร์ ครูบากฤษณะอินทวันโน จวบจนปัจจุบัน ครูบาก็ยังคงพัฒนาและอนุเคราะห์วัดวาอารามอื่นๆ อย่างต่อเนื่องเสมอมา ด้านชื่อเสียงของครูบา ครูบาถือได้ว่าเป็นพระเกจิแห่งเมืองโคราช ที่เป็นผู้สร้างสรรค์วัตถุมงคล เทพจำแลงภมรที่มีความพิเศษ กล่าวคือ เป็นรูปองค์พระศิวะ กับพระอุมาเทวีหันหน้าเข้าหากัน แต่ดูอีกมุมหนึ่งจะเป็นภาพผีเสื้อ ถือเป็นวิชาโบราณ ที่มีประวัตินานนับพันปี ทำให้ชื่อเสียงบารมีของท่าน ขจรไปไกล มีทั้งลูกศิษย์ลูกหาในประเทศ และต่างประเทศทั่วทุกสารทิศ